นี่พี่น้องเอ้ย กับข้าวของเราเย็นนี้นะ โอ้ย สะอึกพี่น้องเอ้ย <laughs> สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย อ้ายชายหญิงเนาะ กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องคู่คนเด้อ มื้อนี้ตาดุยปิ้งเห็ดไข่เนาะพี่น้อง ปิ้งเห็ดไข่แล้วก็ปิ้งป่นหั้นนะพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดคลิปปันพี่น้องเบิ่งว่า เห็ดตะไคร้ฮะ แลงได้พี่น้อง เฮ็ดกินแลงหั้นนะพี่น้องเนาะ ตะเว็นก็กำลังตกดินเนาะ โอ้ย สะอึกพี่น้องเอ้ย สะอึกอยู่ตั้งแต่เช้าเลย เราก็ทำการย่างปิ้ง ปิ้งอะไรเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอา เว้าแบบภาษาบ้านเฮาปิ้งโลดนะ ปิ้งแล้วก็ไปตำป่นนะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่ง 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 อีนายเตี้ยเราว่า ปิ้งเลยเด้อเจ้าเด้อ เดี๋ยวค่อยสิออกมาตำดอกเพิ่นว่า <laughs> โอ้ย ตาดุยก็สะเอะพี่น้องเอ้ยเนาะ เสิร์ฟพริกอ่อนพี่น้องเอ้ย พริกอ่อนได้ พริกอ่อน พริก นี่นะ นี่นะพี่น้องเนาะ อันนั้นน่าอร่อยมากเลยครับพี่น้องเนาะ เฮาก็ค่อยปิ้งไปให้มันแฮมเนาะพี่น้อง แล้วก็ จักแม่นเจ้าอยากสะเอะเนาะ ตาดุยเอ้ยเนาะ จักเปิ้นเป็น เพิ่นเลยมื้อนี้สะเอะอยู่เบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ขอบมกขอบเจอเอื้อยอ้ายชายหญิงคู่คนนะครับเนาะ ที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอเฮอตาดุยว่าซั่นเถาะเนาะ ตาดุยก็ไม่มีอะไรมากเนาะ นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ และก็ขอบคุณเนาะพี่น้อง แห้งน้อย แห้งซีสำนวนนี้เนาะ เออ เนาะพี่น้อง ไม่เป็นไร <laughs> เนาะพี่น้อง น้ำมันออกเลยพี่น้อง แน่ๆๆๆ เนาะ โอ้โห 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 ทำไม เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ไง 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 เฮ้ย ทำไมเป็นเยี่ยงนี้ โอ้โห นี่พี่น้อง โอ้โห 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 ฮ้อนนะพี่น้อง ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ปิ้งเห็ดไข่พี่น้องเอ้ย ฮ้อน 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 ร้อนหน่อยก็อดเอานะจ๊ะพี่น้อง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กินป่นเห็ดไข่นำตาดุยเนาะพี่น้องเนาะ เราจะทำการป่นนะฮะพี่น้อง <laughs> ป่นเห็ดไข่ ป่นเห็ดไข่นะ ไม่ได้มีเพื่ออะไรแล้วพี่น้อง เกลือก็มีได้ท่า เพราะเฮา ไอ้ปิ้งสุกแล้วเฮาก็ยังเราไปตำไปป่นไปปรุงอยู่เนาะ เฮาไม่ได้ท่ากงท่าเกลือเพิ่นเลยได้พี่น้องเอ้ย ปิ้งไปเลยนะฮะพี่น้อง หรือว่าเราจะโรย เอ๊ะ ว้าย ฮ้อน เตะของเด็กน้อยตัวอีตาดุยนี่เนาะ ฮู้จักอยู่มันฮ้อน กุมจับอยู่ <laughs> เนาะพี่น้อง อันนี้ไง ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ปีกเห็ดไข่นะ ที่เฮาปิ้งเรียบร้อยแล้วก็มาคิดเฮาเสิร์ฟซีหน่อยนึงเนาะพี่น้อง เฮามีได้เสิร์ฟหลายเด้เนาะ เสิร์ฟหลายมันก็เผ็ด มาตอนนี้ยายเตี้ยแล้วก็เอามา สิตำให้นี่ อู้ อย่าซ่าแท้แล้ววะ มา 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 เราอะเนาะ เอา ยายเตี้ย เอาใส่ครก เดี๋ยว เปิดไฟตัด จึ๊บ นี่ มาใส่ครกเลย เทรวม บรึบ นี่ พี่น้องเอ้ย หอม พี่น้องเอ้ย อันป่นเห็ดไข่นั่น โอ้ย จักหอมกระดักกระดอ ไม่ได้เสิร์ฟอย่างอื่นเด้ ใส่แต่เห็ดไข่กับบักพริกนะครับเนาะ แล้วเฮาก็มาปรุงเนาะ เครื่องปรุงก็บ่ยาก น้ำปลา ผงชูรส น้ำปลาแดก แค่นั้นพี่น้อง เฮาไม่ได้ต้องการอันรสชาติอย่างอื่น ต้องการความหอมของเห็ดไข่นะพี่น้อง <laughs> หอมห่อยๆ เลยพี่น้องเอ้ย หมดเลย หอมพี่น้องเอ้ย ผู้เริ่มมีเคยกินกะแวะเข้ามากินนำตาดุยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดนะครับบ่เคยกินอันป่นเห็ดไข่นะครับเนาะพี่น้อง <laughs> นี่แน่พี่น้อง โอ้โห หอมหอม สุดยอดมากเลยนะฮะ หลังจากที่เราตำให้มันหมุน หอมนะครับเนาะ ตำให้มันหมุนเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่เครื่องปรุงนะครับพี่น้อง น้ำปลาแดกนะฮะ น้ำปลาแดกใส่ลงไปนะพี่น้อง อย่าใส่หลายได้มันเค็มได้ เนาะพี่น้อง น้ำปลาแดก พอเราได้น้ำปลาแดกเรียบร้อยแล้ว อันขาดไม่ได้ได้พี่น้อง ไอ้ผงนัวเนาะ อันบ้านตาดุยมีเสื้อตะมาเข้ากับโคในขาบนะ <laughs> บึ๊บลงไป นี่คือผงนัวนะฮะพี่น้อง ก็มีเท่านี้แหละเนาะ อันเครื่องปรุงเนาะ กับผงนัวกับอันน้ำปลาแดก มันมีเสิร์ฟหลายๆ นะ ของกินแซ่บอยู่กับผู้มักคือว่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เฮาละเสิร์ฟหลายๆ มันก็อายุประมาณนี้ โอ้ย อันยุง น้ำปลานิดนึง พอ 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 มันละเค็ม โอ้ย อันแม่ครัวเฮาก็ดีนะเตี้ย เราเยอะ ค่อยมักเนาะ เดี๋ยวจะมาเจ้าเอาแต่ค่อยได้ แต่ว่ามีเธอกินก็ได้แล้ววะ <laughs> เนาะพี่น้อง หอมปลาแดก หอมเห็ดไข่พี่น้องเอ้ย เอาละ บาดตอนนี้เฮาก็ตักเสิร์ฟจานพร้อมเสิร์ฟมา นี่พี่น้องฟังเสียงขูดครกพี่น้องเอ้ย กรอด <laughs> นี่ ป่นเห็ดไข่พี่น้องเอ้ย เบิดเยกอยู่นี่หอมแซ่บ ข้าวแลงมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบมกขอบเจออ้ายชายหญิงคู่คนที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอตาดุย มากินป่นเห็ดไข่นำตาดุยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ พี่น้อง นี่ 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 โอ้ย ครับเนาะ เอา คลิปนี้ก็ขออนุญาตบัดค่ำจบคลิปลงส่ำนี้เด้อครับผม ขอบคุณครับ